โอเค อี
ไม่คิดจะว่ายังไงก็ตามไม่คิดจะว่ายังไงก็ตามไม่เคยจะว่าเป็นอันจะพันก็ไม่เป็นไรฉันมันจะยอมบรรดาผู้หญิงว่าผมใจร้าวงั้นก็ได้ผมยอมแล้วถึงผมจะเจ็บมาตั้งกี่รายก็จำไม่ได้ก็ลองนะเธอบอกว่าโทรตั้งแต่บ่ายอย่างอีสายไม่ยอมรับผมบอกว่าต้องอยู่ข้างซ้ายมาหาพวกพี่ได้
แรปได้อยู่นะเอาเรื่อง อยากฟังเพลงอะไรอีกเปล่า 200,000 ได้เยอะอยู่นะ
warm up เธอบอกผมว่าทำไมเธอใจร้ายจังชอบมาเล่นอยู่กับหัวใจจนใครต่อใครไว้หวันก็บอกว่าพี่จะชูไปไปวันเมื่อวานนะเมื่อวานมีบางสิ่งที่อยากจะบอกเธอส่วนที่แล้วผมมีบางอย่างจะบอกเธอเตอเตอเติงว่าทุกครั้งที่เราได้ก็ที่ได้เจอได้โบยาเมิน
มีเพลงอะไรอีกเปล่า หรือคุณอยาก
ไปก่อนนะ เธอ
ลองแรปอีกสักเพลงก็ได้นะ
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวนอนแล้วพี่หนีนอนพี่เมาพี่ เพิ่นจัดพี่เอาเพลง ได้ครับได้เพลงอะไรอ่ะเอ้ยไอเพลง How Are You ร้องอะไรใช่ป่ะครับใช่ไหมจำไม่ได้
ใช่ร้องไปแล้วคุณอยากแรปให้ปะล่ะเราแรปคือเราร้องตามก็ร้องตามได้นะไอ้ How are you อะแต่ว่ามันไม่เพราะอะถ้าเราแรปอะอย่างที่ได้ยินเลยไม่รู้ได้ฟังไหม เพลงคำถามไหม คำถามก็ไม่ได้แรปรัวขนาดนั้นนะ
คำถามอะไรครับคำถามเพลงใครครับ
คำถามไหมความรักของเราให้ไปตอนไหน
โอ้โหเฮียเล้า โอ้โหเล้ากูจัดเลยควยโดนเล้าควย
ที่มันร้องว่า ฉันได้แค่น้อมรับแต่ไม่พร้อมแต่ทำไมเธอดูพร้อมนักอะ
โอ้โดนเล้าเลยเฮียโหควยโดนเล้าไอ้เฮียโอ้ควยโดนเล้าอีกแล้ว คำถามอ่ะแล้วผมรอฟังแป๊บนึงนะคุณร้องให้ฟังได้ไหมล่ะผมอยากฟัง ลองฟัง
คือท่อนแรปเราไม่ถนัดแรปอะคือแรปออกมาแล้วมันไม่ค่อยเพราะมันไม่ค่อยโฟว์อะ เสียงเรามันแรปเราไม่คืออะ
ผมร้องได้แค่ท่อนเดียวครับ
ท่อนไหน
ไอท่อนสุดท้ายครับ มาลองว่านะผมร้องว่าอะไร
ร้องว่าอะไรท่อนสุดท้าย
ท่อนสุดท้ายมาร้องว่าอะไร ทำไมถึงทำแบบนั้นทำแบบนั้นเธอเข้าใจยากเหลือเกินร้องแค่นั้นใช่ครับ
ได้แค่นั้นเหรอ ร้องได้แค่นี้เหรอคะ
โดนกูเล้าดิ โดนกูเล้าดิเฮียเฮียขยะ ขวยลังกลางดิเฮีย
คือแบบคุณจะร้องท่อนไหนก็ได้แต่ว่าท่อนนี้เราน่าจะดีดไม่ได้
มันเป็นท่อนสุดท้ายอะครับมันเป็นท่อนแบบ
ท่อนสุดท้ายเหรอะคะ
ใช่ท่อนนี้มัน อะไรที่เราทำแบบนั้นถึงทำแบบนั้นเธอเข้าใจยากเหลือเกินใช่
แบบห้าวิสุดท้ายเลยปะ ดีดไม่ได้ด้วยสิท่อนนั้นน่ะ
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองอันนี้ก็ได้ครับ
คุณร้องอันนี้ได้ปะล่ะไอ เออ เธอไม่พร้อมรักแต่ทำไมเธอดูพร้อมนักนั่นน่ะ
แล้วลองดูครับ ลองไม่คุณร้องให้ผมฟังก่อนท่อนฮุกอะเบิร์ดแรกกับท่อนฮุกกันร้องให้ผมฟังก่อน ผมจะได้จำไม่ได้ไงจำเขาเรียกว่าอะไรจำจังหวะไง จำจังหวะจำจังหวะ คุย <coughs> เหี้ยโดนเล้าอ่ะ ไอ้เจ้าหน่อยดิเพื่อนกูโดนเล้าอ่ะพี่เอาหน่อยดิเพื่อนจากมือ จะไม่นอนแล้วนะเนี่ยคู่รวย ไปหาเดิมพันดีกว่า วัดดีกว่าครวย ไอ้เปียกไหนวะเปียกเขาเทดิน้องไอ้โปโลน้องเขาเทดิ หาเดิมพันดีกว่าข่วย หัวละ10 บาทมีใครเล่นปะเฮีย สี่คน มีใครเล่นบ้างเฮียสี่ใบคู่รวย อยากเสียเงินไหวเฮีย ได้อยู่ไหมแกะได้อยู่ใช่ไหมไอ้คอร์ดคำถามอ่ะ
เอ้าลืมเปิดไมค์ปะโถเอ้ยร้องจะจบเพลงแล้ว
อ้าว อ้าว ผมก็ว่าอยู่
คุณก็ไม่เตือนเลยอู้หูย
ผมก็นึกว่าคุณไปหาผมก็นึกว่าคุณไปหาคอร์ดไง
ร้องจะจบเพลงร้องจะถึงท่อนคุณแล้วเนี่ย
ไป แกะคอร์ด
เอาไป
เอามา
แต่ฉันยังคิดถึงคนที่ break my heart in the winter เมฆฝนตอนนี้ is crying for me ฉันน้ำตาของฉันที่ไม่เหลืออยู่ I wanna take you so bad I wanna call you so bad รู้มันจบไม่นานก็ว่าเธอจะรำคาญ Baby I miss you so bad เพลงเพลงนี้ฉันเขียนถึงเธอเหมือนกับเพลงหลายๆเพลง เพราะจริงๆแล้วฉันเองก็แอบหวังว่าเธอจะรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกันเธอรู้ดีแต่เธอก็เลือกจะให้ไปแบบนั้นแล้วไปคบกับคนใหม่ไม่ได้ทันเตรียมใจ ความรักของเราหายไปตอนไหนเธอคงลืมมาแล้วใช่ไหมหรือว่าเธอไม่เคยรู้สึกมีแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองตอนไหนที่ฉันทำใจเธอหล่นหาย รู้ว่าเธอได้คิดอะไรอยู่จึงทำแบบนั้นได้ลงคอ ทุกครั้งที่สบตา
ทุกครั้งที่สบตากันสุด
กันสุด ลึกในใจมันยังบอกฉันว่าเธอ
ลึกในใจ มันยังบอกฉั นว่าใจ
ยังคิดถึงวันเก่าๆของเรา แต่ทำไม ฉันเรียนเราแม้มันยังไม่พร้อมแต่ไม่พร้อมนะ เนี่ยเลยอะคุณต้องร้องละ
อ่าได้ครับได้ได้ได้
มาพร้อมยังไปแล้วนะ
ได้ครับได้ครับ
อืม
คุณต้องนำให้ผมอ่ะ
เออ เออคือยังไงวะคุณแป๊บนึงนะ
ก็ต้องร้องฮุกใหม่อ่ะ
ไม่เอา ของเราใช่ไหม เด่นไงอ่ะ
เอ้ยร้องแล้วไม่พร้อมทำไมแล้วพร้อมนะ
เออได้อย่างนั้นอะไรอย่างนั้นแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ใช่ปะ
เออเราจะ พร้อมนะดึกดึกเธอจะก็ลองแล้วจะไม่ได้ร้อนครับอุ้ยยากจังวะ
อ่าได้ฮะได้ฮะได้ ได้ครับได้ได้ครับ
คุณร้องได้จริงเหรอ
ลองดูว่าลองดูลอง
เอาใหม่เอาใหม่ เธอเรานะเราจะไม่จะพร้อมนะดึกดึกเอาไป
ดึกเดือดเมื่อกี้ถึงเธอฉันก็ร้องและใจของฉันมันเละเทะตุ้มไปหมดสติมัดยอมไม่ได้ร้อนครับแต่ก็พร้อมซัดคนเป็นเธอที่เขาว่าดีทำไมไม่ดีตั้งแต่ ขอใหม่ได้ไหมขอใหม่ได้ไหม ขอใหม่ได้ไหม
โอเคโอเค เอาใหม่
ขอใหม่ขอใหม่อ่ะดีๆแล้วอ่ะดีๆแล้วเอามามา
เอา
เดี๋ยวผมเมมให้เลย
คือมันเร็วไปว่าเอาช้าเอาช้าลงไหมช้าลงไหม
ไม่ ปกติแบบว่าผมว่าให้คุณดีดปกติดีกว่า
ปกติคืออะไรอ่ะ
ก็ปกติของมันนะครับ
ดิปกติของมันเราก็จำไม่ได้ว่ามันแบบเท่าไหร่
แต่คุณต้องนำก่อนนะ เดี๋ยวลองลองลอง มา เยี่ยแรปละ
แล้วแต่ทำไมใจจะพร้อมนะดึกดึกเธอฉันก็ร้องละ
ดึกดื่นเมื่อกี้ถึงเธอฉันก็ร้องแล้วใจของฉันมันเละเทะตุ้มเป๊ะหมดสติมัดยอมไม่ได้ร้องครับแต่ก็พร้อมซัดมันไม่ตรงอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่หรือว่าผมร้องเร็วไป
เออคุณรีบไปเปล่า เราก็แรปไม่ได้เหมือนกันอะเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้อาจจะได้แต่มันก็ดิกดิกขวงใจเรื่องแซงว่ามันไม่รู้สึกอะไรเป็นเรื่องเพื่อนมาเล่นเพื่อนอยู่หน้าไฟ
ไม่รู้
เธอจะหน้าไงเออแล้ว
เพราะอยู่กับฉันไม่ก็แต่เรื่องเช้าที่จะไปนั้นเป็นว่าเราแค่เงาแต่ทำไมหัวใจของฉันก็เงียบฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นยืนอยู่แนบเขาใช่ปะ เฮ้ยเมื่อกี้ได้เมื่อกี้ตรงเอามาดีๆแล้วมา
เอออันเนี้ย อันเนี้ยได้
เอาตั้งแต่น้อมรับเลยผมว่าน้อมรับผมมาละรอบนี้ผมมาจริง
นะ
ผมมาแล้วรอบเนี้ยเอาจริงผมมาจริง
ทำไมคุณโหดจังวะ
มาผมมาเอาเลยเอาเลยครับคุณดีด
เอาไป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  เอาละเดี๋ยวลองนึงเลย
นำเลยครับคุณนำเลยคุณนำเลย
เออ วันเก่าๆของเราแต่ทำไม เย่ส่วนในขนมแล้ว
แม้ว่ายังไม่พร้อมทำไมเธอ
ทำไมเธอพร้อมนะ
ดึกเดือนพอคิดถึงเธอฉันก็ร้องแล้วใจของฉันมันเละทุ่มเป๊ะเหมือนมายอมไม่ได้ร้องครับแต่ก็พร้อมซัดคุณเป็นเธอที่เขาว่าดีทำไมไม่ดีทั้งอยู่ให้เธอจะพร้อมพักเหี้ยคุณรู้สึกเหมือนกับแมวที่ห่วงก้างมือหมาที่ห่วงบ้านแล้วมันคนตะกี้ตะขวงในใจที่ต้องแซงทำเหมือนว่าไม่รู้สึกอะไรเปิดเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนอยู่หน้าไฟเพราะไม่รู้ตลอดเจอกันจะควรทำหน้าไงเลยรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องเลือกคบเขาเพราะอยู่กับฉันไม่แต่เรื่องฉาที่ทำไปวันนั้นเป็นเพราะเราแค่เงาแต่ทำไมหัวใจของฉันก็เงียบฉันไม่รู้เธอไปอยู่แนบเขา
คุณ
อะไรครับ อะไรวะขวย
โอ้ยหูบังหลุดมัน
ขวย feel มาจัดขวย ขัด feel ไหวเฮีย
อุ้ยเรารั่วจริงเรารั่วเลย
อะไรครับ
คือแบบเล่นกีตาร์ไม่ทันแล้วอ่ะ โหดเกินโหดเกิน คุณยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับไม่มันผมว่าไม่ค่อยตรงนะครับมันดีดแบบว่า ผมร้องก็ตรงนะ
ขอโทษครับเราดีดไม่ดีเองอ่ะคือ
อาจไม่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณ delay ไงผม delay ไง
ใช่ว่าคือมันดีเลยแล้วมันแบบมันงงจัดอ่ะใช่
มันดีดยากใช่ไหม
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว งงอ่ะงงจัดเลยเมื่อกี้
ฉันทำได้แค่น้อมรับแม้ว่ายังไม่พร้อมแต่ทำไมเธอถึงพร้อมนักดึกดึกก็คิดถึงเธอฉันก็ร้องละจะได้ลองดู
เออเราคุณลองร้องช้าลงหน่อยไหมเผื่อเราจะดีดทัน อืม เพลงนี้มันจะ <coughs> ฉันนอนรับ ทำไมเธอพร้อมนะตึกตึกเธอ
ดึกดื่มเธอฉันก็ลองแล้วใจของฉันมันเละเทะตุ้มเป็นสติมัดยอมไม่ได้ร้อนครับก็พร้อมครับก็เหมือนเธอที่คำว่าดีทำไม่ดีจนอยู่ที่พร้อมพัก รู้สึกเหมือนกับแมวที่ห่วงก้างเหมือนหมาที่ห่วงบ้านแล้วมันก็ตะกิดตะขวงในใจที่ต้องแซงทำเหมือนว่าไม่รู้สึกอะไรเปิดเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนอยู่หน้าไฟเพราะว่าไม่รู้ตอนเราเจอกันฉันควรทำหน้าไงลึกๆรู้แล้วว่าเธอต้องเลือกคบเขาเพราะอยู่กับฉันมันก็มีแต่เรื่องเฉาที่จะไปวันนั้นอาจเป็นเพราะเราแค่เหงาแต่ทำไมหัวใจของฉันกลับเงียบฉันมารู้ว่าเธอไปยืนอยู่แนบเขา
เย็นอันนี้ตรงยัง น่าจะได้แค่นี้จริงอันเนี้ย
ตรงครับตรงครับ ตรงครับตรงผมว่าตรง
รัวจัด แรปเปอร์ปะเนี่ยไวเกิน
เมาจริงเพื่อนอนดีกว่าเพื่อนได้เวลานอนแล้วดูหนังดีกว่าครู
แต่ให้เราแรปเองแรปไม่ไหว
ครูหาดูหนังดีกว่าครูดูนี่ดีกว่า Home Sweet Home ดีกว่าเฮียครู มันไม่เพลง
แต่ก็ไม่เห็นลิ้นพันนะคุณมันอันเนี้ยคือเร็วอยู่นะสำหรับเราอะแต่คุณก็ไม่ได้ลิ้นพันนะใช่ไหม
มันช้าไง พันครับพัน
เมื่อกี้ไม่พันนะชัดทุกคำนะ
ไก่เหี้ยมันชอบไอ้เหี้ยแจ็คอะ
แรกๆอาจจะแรกๆรอบแรกๆอาจจะพันๆอยู่มาก
กลางมันชอบ
แรกๆเหมือนลิ้นพันเหมือนแบบ
ไอ้เหี้ยนะมันชอบ เหรอผมไม่รู้ครับผมว่ามันได้อยู่ มันก็ลองได้อยู่นะถ้าแบบว่า
เออ
ถ้ามันตรงอะนะถ้าเสียงไม่ดีเลยผมว่ามันได้อยู่
จริง มันมีอุปสรรคอะเนาะ นี่อันนี้ว่าคุณ คือมันนางเอกส่วนผมนะตัวร้ายตอนจบคุณก็รู้ว่าผมก็ต้องตายลองได้ป่ะเนี้ย
ลองไม่ได้ครับไม่เคย เคยฟังแต่ว่าลองไม่เป็น
ไม่เคยฟังหรอวายร้ายอ่ะ
เคยฟังครับแต่ว่าลองไม่ได้
อืม
ที่มาร้องว่าแบบนั้นแค่ฉันนั้นแค่วายร้ายเหรอใช่ไหม
แล้ว ใช่ คุณนางเอกส่วนคุณเป็นตัวร้ายอยู่ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย
กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทันใช่ปะ
เออใช่ได้เปล่า
ร้องไม่ได้อะเพลงนี้ร้องไม่ได้ร้องยาก
จริงเหรอเราว่าไอ้เมื่อกี้ยากกว่านะ
ง่ายนะไอ้มันแค่ง่ายแต่แค่มันไม่ตรง
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไหนคุณลองร้องเพลงที่ผมฟังนะพูดไม่คิดอะของ บอยอะบอยทีเจอะร้องให้ผมฟังได้ไหม
เอาข้าวของเคลี้ยงออกนอกห้อง
ได้ผมอยากฟังผมอยากฟัง
คุณรับได้เหรอ
ของใครนะที่ร้องพูดไม่คิดของซีซั่นไฟอะคุณร้องให้ฟังเลย่
ใช
ร้องให้ฟังหน่อย ไม่ได้แรปนะนี่ผมไม่ได้จะแรปนะอยากฟัง
อืม แล้วเพลงนี้มันเป็นยังไงแล้วนะไม่รู้จะร้องท่อนนั้นได้ไหมนะไม่รู้จะร้องทันหรือเปล่าไอ้ท่อนแรปเร็วๆอ่ะไอ้เอาข้าวเอาของอ่ะ แต่เพลงนี้แม่งเร็วทั้งเพลงเลยอ่ะ แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ก็ยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ Maybe maybe ฉันคิดถึงเธอ มันเสียงหัวใจมันยังตะโกนเรียกหาเธอ ทุกครั้งที่เดินไปเจอที่เก่าที่เรานั้นคู่กัน แต่ฉันเองก็ไม่สนใจก็บอกใส่ให้เธอห่างไปไม่ต้องห่วงใยไม่ต้องมาวุ่นวายสุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ก็ยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้รู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ Baby baby ฉันคิดถึงเธอ บางทีบางคำมันไม่ตรงกับหัวใจลืมตัวที่ลงไปมันก็เสียใจได้แต่มันร้องเพลงวอนให้เธอคืนมาและอยากจะย้อนเวลานั้นกลับคืนมาได้ไหมเธอพอจะเพลงก็ทั้งไปไม่มีเธอทำอะไรมันก็เศร้ามันก็เศร้าและฉันนั่งนั่นแหละที่เธอไม่ได้ก็ยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต
เออ
กลับมาได้หรือเปล่า
ไม่ได้เลยมาได้รู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้โอ้ baby baby
เอาเข้าของเครื่องออกนอกห้องแต่ไม่กล้าแล้วลูกเธอจะเป็น memory ที่อยู่ในกล่องเพิ่งเข้าใจความรู้สึกของน้ำกะทิที่ขาดแล้วช่วงมันน้ำตาเชื่อเขามาไหลหลากไปถึงห้องค่ะ
ลาม ขาย
เป็นผู้ต้องหาในคดี พี่ใช้ส้นเท้าน้ำแดงหัวใจก่อนจะเอื้อช่วยว่าชีตอนเธอจะไปก็ทำให้ซีแต่ทำไมตอนอยู่คนเดียวต้องนั่งกินเหล้าก็นั่นนะสิคงจะจริงอย่างที่เธอเคยว่าเราว่าที่ข้างมีเขาแต่ในปากไม่มาปากปากมีไซบีเรียนมีปอมมีโชว์ชาวแต่ดอกไม้จะรู้หรือเปล่าที่มาหอบเข้ามารัก อาจจะขาดเธอจะกินไม่ลง แต่ต้องยอมทนเธอกับยกทรงเอยมันอาจปนไปสักหน่อยนะที่ผู้ชายดูอารมณ์ลายปากลายใจ
ใจ
สุดท้าย นั่นแหละที่เธอไม่ได้ก็ยัง
เฮ้ยเมาว่ะ
ให้
มาว่ะมาจริงน้อง
จากชีวิต
คนรวยคนหล่อ
ไม่ได้หรือเปล่าแต่รู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ Oh baby baby ฉันคิดถึงเธอ เหนื่อยมาก
คุณก็แรปได้นะใช่ไหม
คุณเมื่อกี้ไม่ได้เรียกว่าแรปได้ คือแบบว่าลิ้นมันแบบลิ้นเปลี้ย
ลิ้นเปี้ยคืออะไรลิ้นเปี้ย
ลิ้นเปลี้ย
คืออะไร
บางทีบางคำมันมาลงกับหัวใจเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไปลองได้อยู่
เอาของเครื่องออกนอกห้องมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ก็ได้อยู่ครับได้อยู่
ไม่ได้เรียกว่าได้ค่ะเมื่อกี้
เฟี้ยวอยู่เมื่อกี้เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่
เฟี้ยวเลยเหรอ
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เดี๋ยวกูปั่นเดี๋ยวกูปั่นเดี๋ยวกูปั่นกรา
อยากฟังคุณแรปมากกว่า อยากดีดให้คนร้องบ้างอะ
อยากฟังเพลงเนี่ย Morning ครับ
โอ้ยเนี่ยพอขอแรปได้ก็แรปยาวเลยนะ
ไม่ Morning ไม่ได้แรปนะ ของเลซี่หรอก
ตุ๊กตาที่อยู่บนจันทร์ตอนที่จะจากไปมันก็ยังวางไว้อยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่แรปตรงไหน
ไม่ได้แรป
แค่แรปช้าเอง เดี๋ยวคุณลองลองดิ
ลองว่าอะไรครับ
ลองอันเนี้ย
ตุ๊กตาที่
มองดูพื้นนี่ตั้งแต่อันนี้มองดูพื้นห้องที่ไม่สะอาดเลย
พื้นห้องที่ไม่สะอาด
เออ อันนี้น่าจะดีดให้ได้อยู่เพราะว่ามันช้าว่ะ
ลองเลย มองดูที่ ไม่สะอาดตอนที่เธอยังอยู่เธอคงจะบ่นและลุกมากวาดใช่ปะลองงี้ปะ อ่ะคนลองเนี่ยลองเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองแรปให้อ่ะ
แป๊บนึงนะ ฟังดู โหสูงจัดแป๊บนึงนะคุณ
ทำไมไม่ฉันนั่งอยู่ตอนเช้าวะทำไมต้องฟังดู ทำไมต้องไม่ฉันอยู่ตอนเช้าทำไมต้องฟังดู
ฉันน่ะอยู่ตอนเช้าเช้าที่ดูเหงาเหมือนกับโลกที่มีฟิลเตอร์สีเทา แม้อากาศจะหนาวแต่พอมีแดดก็ร้อนฉันยังคงนั่งมองดูตรงที่เก่า ฟังดูเหมือนละครแต่ภาพที่มองมันแค่ย้อนเรื่องราว แม้ความรักพังลงแต่ฉันยังคงคิดถึงเธอเบาๆเท่านั้นมองดูพื้นห้องที่ไม่สะอาดไป
อ่ะแล้วถึงรอบผมแล้วเหรอ เอาใหม่เอาใหม่
เอา
ผมไม่รู้ผมจะร้องท่อนไหน
คุณ
เอาใหม่เอาใหม่ครับขอ
นี่ไงเมื่อกี้ไงคือท่อนแรปไง
รอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่ง อ่ะได้ได้ได้อ่ะ
อืม ถึงเธอเบาๆเท่านั้นมองดูพื้นห้องที่ไม่สะอาด
ตอนที่เธอยังอยู่เธอคงจะบ่นและลุกมากวาดเธอบอกฉันมันประหลาดชอบความเรียบร้อยแต่ดันไม่ค่อยทำคงเหมือนกับเรื่องของเธอผ่านมาตั้งนานฉันเพิ่งค่อยๆจำยังคงเห็นหน้าเธอซ้อนอยู่ที่หน้ากระจกตอนที่เราแต่งตัวชอบพากันทำหน้าตลกเธอบอกว่าฉันเริ่มอ้วนเพราะว่าฉันพุงเริ่มออกเธอบอกว่าแก้มใหญ่ๆของเธอมันทำให้เธอหน้ากอดใส่มันลอกออกมาจากม่านมาผ่านกระทบลงตรงเตียง มองเห็นหมอนที่นอนที่เราสองคนได้นอนเคียเธอชอบคอเคลียร์แล้วมาซบลงที่ตรงตักฉันอ่านหนังสือไปพางวางมือที่รูปหัวเธอจนหลับเอ ไม่ยอมเคยอยากคนเธอจะตื่นมา
ใช่ปะวะ
เพราะเธอน่ารักที่สุดตอนหลับตา แม้ว่าสุดท้ายเราจะจากลาแต่ที่เก่าๆมาทำให้ภาพของเจ้าเรากลับมา
อืมเช้าได้ดูเงาเหมือนกับโลกที่มีฟิลเตอร์สีเทา
เมาจริงพี่ คนเมาเย่
แม้อากาศจะหนาวแต่พอมีแดดก็ร้อนฉันยังคงนั่งมองดูตรงที่เก่า
ตรงอะไรครับ ไม่ตรงผมว่าแม่งแปลก
ฟังดูเหมือนละครแต่ภาพที่มองมันแค่ย้อนเรื่องราว แม้ความรักพังลงแต่ฉันยังคงคิดถึงเธอเบาๆ
มองดูภาพของเราที่มันสะอาด
ตุ๊กตาที่อยู่บนชั้นไป
วันที่เธออยากไปมันก็ยังวางไว้อยู่ตรงนั้นเธอซื้อมาเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ในวันที่เรากำลังแย่เธอตั้งชื่อมันให้ฉันเป็นพ่อและเธอเป็นแม่มันก็แค่ตุ๊กตาที่ดูเน่าๆพอขาดแม่ไปคล้ายๆว่ามันกำลังเศร้าก็คงต้องโพบอบาที่อยากทำตัวงี่เง่าปล่อยให้แม่มันจากไปทิ้งให้ตัวเองนั่งเหงาจงต้องเข้าไปดูรูปเราในอินสตาแกรมที่ยังไม่ลบ
เออไปมาไป
ฉันถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เราคุยยังไม่ครบรูปที่เธอไปเที่ยวรูปตัวที่เธอนั่งกินทุกวันนี้อยู่ลำพังฉันเองก็ยังไม่ชินเอ ยังคงยิงกับคนที่เธอได้จดจำ
ทุกที่จดจำแม้ว่าสุดท้ายเราจะจบกัน
ใจก็ยังจะจดจำก่อน
ไอ้ฉันพยายามจะลบมันแต่สิ่งต่างๆมันยังทำให้คิดถึงฉันนั่งอยู่ตอนเช้า
เอาจริงนะผมไม่อยากร้องดีๆไงเดี๋ยวกรีดการ์ดกันหน่อยเข้าใจปะถ้าผมร้องแบบเสียงคีย์ผมมันกรีดการ์ดไงใน
เช้าที่ดูเหงา เหมือนกับว่าจะมีฟิลเตอร์สีเทา
TikTok อ่ะ
แม้อากาศจะหนาวแต่พอไม่ได้ก็ร้อน
เข้าใจปะน้องชาย พี่ไม่อยากใช้เสียงตัวเองร้องไงมันกรีดการ์ดกันใหญ่ครู
ฉันยังคงมองดูตรงที่เก่า ฟังดูเหมือนละครแต่ภาพที่มองนั้นแค่แค่เรื่องราวแม้ความรักพังลงแต่ฉันยังคงคิดถึงเธอเบาๆเท่านั้น
แอคครูอะขยะ ถ้ามาร้องคีย์ผมนี่ร้องนะบอกให้ร้องนะบอกนะ
เฮ้ยเพลงนี้เราฟีดกันจบเพลงเลยว่ะ
ครับผม ชิวๆไม่คิดอะไรครับ
ชิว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 ไม่คิดอะไรชิวจริงคุณเสียงคุณชิวจัดอะบอกเลย
ใช่ครับผมชิวๆไม่คิดอะไรอยู่แล้ว
เออ ชิวชิวชิวแล้วก็ชิวเหมือนกัน
ยังจดจำแม้สุดท้ายก็คือจะเจอฉันปล่อยฉันพยายามจะลบมาแต่สิ่งต่างๆมันจะทำให้คงคิดถึงเธอทั้งวัน ฉันยังอยู่ตอนเช้าเช้าที่ดูว่าเหงามันก็ไม่มีฟิลเตอร์สีเทา
มีเพลงอะไรอีก
แม้ก็จะหนาวแต่พอมีแดดก็ร้อนฉันยังคงต้องมองดูตรงที่เก่าฟังดูเมื่อละครแต่ว่าภาพที่มองมันก็คงคอยย้อนเรื่องเรา แม้ความรักพังลงแต่ว่าฉันยังคง คิดถึงเธอเบาๆ เท่านั้นมองดูพื้นห้องที่ไม่สะอาด
<coughs>
เพลงอะไรก็ได้ครับผมอยากฟังเพลงชิวๆละมีชิวๆไหม
เพลงอะไรดีอะ ชิวๆแบบไม่คิดอะไร มีอะไรชิวๆบ้าง
เอาเพลง
หอมกลิ่นงอ
ที่มาร้องว่าอะไรวะไม่งนะ ที่มาร้องว่าอะไรนะเพลงอะไรที่มาร้องว่าเนี่ยไอ ฉันอะไรวะตอนทุ่มว่า six in the morning ไม่ต้องรีบนอนมาร้องเพลงอะไรนะ
โห แรปแรปจัดเลยอันนั้นอะ
ไม่แรปดิครับไม่แรปดิไม่แรปดิ
แล้วไม่แรปนะ
แค่ verse แรกกับ hook เนี่ยครับ
มันชื่อเพลงอะไรอะมาเบิร์นปะเมลเบิร์น
ใช่ครับเมลเบิร์น
เวอร์ชั่นชิลๆอยู่ริมหาดทราย นั่งรถอยู่ริมหาดทราย
เฮ้ยน้องน้องเบาๆหน่อยดิน้อง อะไรมาเลซี่หม่อนหมุนแคร์อะไรน้องไปไปนอนไปน้องไป เดี๋ยวแบนเลยเฮียครัว น้องเบาหน่อยน้องชาย เบาหน่อยเว้ยน้อง
ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่จะมีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราแสงงดงามอย่างนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้ โตขึ้นตอนกลางวันพอตกเย็นนั้นก็มาได้ลำกัน Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย I love you so โอ้มานั่งชิลจิบเบียร์ที่ริมหาด ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้หรือเพราะมีเธอข้างกันตัวเริ่มดำและหน้าเริ่มแดงหรือเพราะเราเมาแดดแรงๆแต่เราไม่ต้องไปสนเราในความสุขมากล้น Oh six in the morning ไม่ต้องรีบนอน เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so เดี๋ยวก่อนฉันไม่ไปเลยเธอเดี๋ยวก่อนมิสก็ตั้ง8เบอร์อันนี้แถมให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
รวยเกินหยุดดอกมันหยุดจ้องอะฮะเธอค่อยๆหยิบกล้อง
รั่วเกินคุณอะ
แรปอะไรไม่รู้น่ารักจังทีนี้
จริงๆอันนี้ผมเห็นด้วย
<coughs>
ปกตินี่ฟังเพลงแรปหรือเปล่าครับหมายถึงว่าช่วงหมายถึงว่า
ฟังแต่ว่าไม่ร้องไม่เป็นอะ
ฟังใช่ไหมฟังของใครอะฟังเพลงแนวไหนหมายถึงว่าแรปแบบแนวไหน
K64 ก็ฟัง เอ๊ะ K6Y หรือเปล่า
เคซิกวาย
ไม 64ไม64กับ K6Y
อ๋อ
ฟังเป็นบางอันพอนเดลิงก็ฟังนะ อะไรอีกอะสลันก็ฟัง
อืม
แบ็กชิปก็ฟัง แต่ว่าไม่ได้ฟังแบบแรปทั้งเพลงขนาดนั้นอะส่วนใหญ่จะฟังเป็นบางอัน